ถ้าจะไม่พูดถึงเหตุการณ์สุดยี้ของกลุ่มผู้ชุมนุมสามนิ้วให้พูดมาทั้งปีก็คงจะยาวเป็นหางว่าวเลยล่ะค่ะวันนี้เราก็เลยอยากจะขอหยิบยกเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าประทับใจทีมข่าวแต่ก็คงไม่ถูกใจกลุ่มสามนิ้วสักเท่าไหร่ส่วนจะเป็นเหตุการณ์ไหนบ้างมาลองดูกันดีกว่าค่ะมาเปิดประเด็นกันต่อค่ะ ตรวจสอบด่วนโซเชียลมีเดียแชร์ยับพฤติกรรมแรปเปอร์คลองเตยแกนนำทะลุแก๊สเป็นบุคคลอันตรายเปิดรับบริจาคเป็นอาชีพหลักค่ะ จากที่ทางกลุ่มทะลุแก๊สนะคะได้โพสต์ข้อความเปิดระดมทุนขายเสื้อทะลุแก๊สพร้อมกับประกาศว่าเงินระดมทุนในครั้งนี้จะนำไปจัดการชุมนุมใหญ่อย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมนี้ต่อมาทางด้านของทีมข่าว The Truth ค่ะได้ทำการตรวจสอบบัญชีที่เปิดระดมทุนพบว่าชื่อผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีก็คือนายธนายุทธ ณ อยุธยาหรือว่าชื่อที่ในกลุ่มสามนิ้วรู้จักกันอย่างดีนะคะก็คือบุ๊กแรปเปอร์วง Eleven Finger วัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเขาค่ะได้เกิดและโตในชุมชนคลองเตยขึ้นแรปการเมืองในการชุมนุมเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมปีที่แล้วและเคยถูกจับกุมตัวมาแล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะทางด้านของทีมข่าว The Truth ได้ขุดพบผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ทำการออกมาเปิดเผยและเตือนให้ระวังนายธนายุทธซึ่งค่อนข้างมีพฤติกรรมผิดปกติมีการขอแมวเป็นจำนวนมากอ้างว่าเพื่อจะนำไปรับเลี้ยงซึ่งผู้ที่โพสต์นะคะก็เป็นเจ้าของแมวคนหนึ่งที่เล็งเห็นถึงความผิดปกติจึงได้โพสต์ข้อความเตือนว่าเตือนภัยบุคคลอันตรายอยู่ในวงการเพลงแรปเรื่องก็คือเราโพสต์ขอความช่วยเหลือดูแลแมวเพราะติดโควิดกันทั้งบ้านเขาทักแชทเข้ามาขอไปเลี้ยงเขาเลยมารับแมวสี่ตัว ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราขออัปเดตแมวแต่ไม่เคยส่งมาให้สักครั้งอ้างตลอดว่าติดงานศพปู่บ้างติดธุระที่บ้านบ้างติดไปม็อบโดนตำรวจตามจับกว่าจะตอบไลน์ก็สามวันตอบทีนึงค่ะทางเราเลยตัดสินใจขอแมวคืนนำมาคืนให้วันที่ ห้า สิงหาคมแต่เอามาคืนให้สามตัวอีกหนึ่งตัวอ้างว่าฝากเพื่อนเลี้ยงแล้วหายส่วนอีกสองตัวที่เอามาคืนอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็นอนน้ำลายฟูมปากค่ะส่วนอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ตายก็มีสภาพอิดโรยเหมือนอดข้าวอดน้ำทางเราได้สอบถามไปว่าทำไมแมวที่เอากลับมาคืนถึงมีสภาพนี้แต่มันบอกว่าไม่มีอะไรเลี้ยงดูอย่างดีพูดแถไปเรื่อยไม่ยอมรับอะไรสักอย่างค่ะพอเรื่องนี้เกิดขึ้นจึงสืบหาข้อมูลก็ปรากฏว่านายคนนี้ตั้งโพสต์ขอแมวและทักแชทขอแมวเรื่อยมาไม่มีท่าทีจะหยุดรับแมวพูดให้ตัวเองดูดีเพื่อรับแมวทุกคนลองคิดวิเคราะห์ดูนะคะว่าเป็นไปได้หรือที่จะไม่มีอะไรผิดปกติขอแมวตลอดบางเคสได้ทำการขอ สาม ห้าหกเก้า ขอแบบไม่หยุด ทั้งที่ตัวเองเลี้ยงแมวแค่ในห้องนอน บริเวณก็คับแคบ แต่รับแมวไม่อั้น แมวไปอยู่ไหน ขอไปทำอะไรมากมาย ทำไมไม่หยุดขอแมว ที่สำคัญคือไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นายคนนี้จะแถไปเรื่อย มีข้ออ้างตลอด พูดให้ตัวเองดูดี แต่พฤติกรรมย้อนแย้งมาก มีรูปที่ไปขอแค่บางส่วน ที่จริงมีมากกว่านี้ เพราะขอตลอดขอไม่หยุด ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมรบกวนส่งหลักฐานมาให้ด้วย ช่วยกันแชร์เยอะๆค่ะ หลังจากผู้ที่โพสต์ได้เปิดประเด็นแล้วตั้งข้อสงสัยไปได้ไม่นาน ได้มีคนจำนวนมากค่ะที่เคยให้แมวกับนายธนายุทธไปเลี้ยงดูต่อ เริ่มเกิดความสงสัยและแลกเปลี่ยน จับผิดนายธนายุทธ ซึ่งบางคนได้เปิดเผยว่าเคยมาขอแมว ซึ่งขอไปจำนวนกว่า เก้า ตัว เจ้าของแมวเลยเห็นใจจะนำไปส่งให้ แต่ทางด้านของนายธนายุทธไม่ยอมให้เข้ามาส่งโดยอ้างว่าไม่สะดวกบ้านอยู่ในสลัมคลองเตย เจ้าของแมวเลยเริ่มเกิดความสงสัย เหตุใดจึงไม่กล้าให้เข้าไปดูสถานที่ค่ะ ทั้งนี้คนที่ให้แมวนายธนายุทธไปรับเลี้ยงต่อ หลายคนต่างต้องการดูสถานที่ในการรับเลี้ยง แต่นายธนายุทธมักที่จะบ่ายเบี่ยงอยู่ตลอด จึงทำให้หลายๆคนเกิดความสงสัย นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีผู้ติดตามพฤติกรรมของนายธนายุทธมาโดยตลอด และได้เปิดเผยอีกด้วยว่า แมวที่ทางด้านของนายธนายุทธนำไปเลี้ยงนั้น ตายไปแล้วหลายตัว เนื่องจากปล่อยให้อดอยาก และถ้าหากว่าแมวตัวไหนโทรมๆก็จะนำมาเปิดรับบริจาค แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องที่ได้ถูกเปิดเผยนั้น จะเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรเข้าตรวจสอบโดยด่วนด้วยค่ะ
มาติดตามเจาะลึกจริงกันค่ะ เราจะมาแฉความย้อนแย้งของเนติวิทย์ที่มีการคัดค้านย้ายศาลเจ้าแม่ แต่มีการหนุนให้ยกเลิกการอัญเชิญพระเกี้ยว จากที่ Facebook ค่ะขององค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าอบจ.ซึ่งมีทางด้านของนายเนติวิทย์โชติภักดิ์ไพศาลเป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬานายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการโพสต์แถลงการเรื่องยกเลิกกิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์และสังคมค่ะก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติการนี้ที่มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่า กิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรดในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยรูปแบบของขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวนั้นจำลองกระบวนแห่อย่างราชสำนักในกิจกรรมดังกล่าวจะมีผู้อัญเชิญพระเกี้ยวถือพระเกี้ยวที่เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทว่ากิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวสนับสนุนและสะท้อนถึงระบบอำนาจนิยมรวมถึงค้ำยันความเชื่อว่าคนไม่เท่ากัน รูปแบบกิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวยังเป็นภาพแทนของวัฒนธรรมแบบศักดินาที่ยกกลุ่มคนหนึ่งสูงกว่าอีกกลุ่มคนหนึ่งพร้อมสัญลักษณ์ของศักดินาคือพระเกี้ยวบนเสลี่ยงจากมติในวาระการประชุมสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการบริหารมีมติ ยี่สิบเก้าต่อศูนย์เสียงเห็นควรให้มีการยกเลิกกิจกรรมคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เพื่อยุติการผลิตซ้ำธรรมเนียมปฏิบัติที่สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมมิให้คงอยู่ในสถาบันการศึกษาอีกต่อไป กระนั้นค่ะทางด้านของทีมข่าว The Truth ก็ได้มีการย้อนไปดูพฤติกรรมของนายเนติวิทย์ก็พบว่ามีบางอย่างที่น่าสงสัยบนการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งอย่างยิ่ง วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเนติวิทย์ค่ะได้มีการทวิตข้อความระบุว่าเสาหักแห่งแผ่นดินจะเรียกค่าเสียหาย สี่พัน ล้านกับศาลเจ้าแม่ทับทิมต่ำตมอย่างสุดๆทั้งนี้ทางด้านของนายเนติวิทย์ค่ะได้มีการแชร์ข้อความที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลว่าจุฬาสั่งฟ้องครอบครัวที่ดูแลศาลเจ้าแม่ทับทิมเรียบร้อยแล้วในเมื่อเราไม่ยอมย้ายและไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมจากจุฬาเลยต้องเรียกค่าเสียหายถึง สี่พัน ล้านบาทแล้วก็ฟ้องแบบนี้สินะนิสิตจุฬาช่วยกันปกป้องชุมชนเถอะเซฟศาลเจ้าแม่ทับทิม ย้อนไปเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนค่ะทางด้านของนายเนติวิทย์ก็ได้มีการโพสต์ Facebook ว่าจุฬาส่งหนังสือไปถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมขู่ฟ้องถ้ายังยืนยันไม่ย้ายออกไปเป็นจำนวนเงินรวมมากกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทช่างตลกสิ้นดีและสิ้นคิดมากผมขอให้มหาวิทยาลัยทบทวนการกระทำที่ทำลายเกียรติมหาลัยนี้อย่ารังแกชาวบ้านอย่ารังแกวัฒนธรรมชุมชนไม่สมควรเลยในขณะที่ก็ยังมีการรายงานอีกว่าทางด้านของสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำหนังสือแจ้งถึงผู้ดูแลศาลเจ้าแม่ทับทิมขอให้ย้ายออกจากพื้นที่จุฬาทางจุฬาต้องการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมเพิ่มศรัทธาส่งเสริมคุณค่าให้แก่เจ้าแม่ทับทิมด้วยการอนุรักษ์ศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งใหม่อย่างสมเกียรติเพื่อความเป็นสิริมงคลคู่ชุมชนสืบต่อไปโดยคาดว่าจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งใหม่ได้ประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาข่าววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Twitter ข่าวสดก็ได้มีการโพสต์ภาพค่ะพร้อมกับข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า เนติวิทย์โชติภักดิ์ไพศาลนิสิตรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรณรงค์คัดค้านสำนักงานทรัพย์สินจุฬาเตรียมรื้อถอนศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองอายุกว่าร้อยปีเพื่อสร้างคอนโดมิเนียมแทนศาลเจ้าแม่ทับทิมทรัพย์สินจุฬาอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของทีมข่าว The Truth ก็พบว่า การอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีในขบวนพาเหรดในพิธีเปิดงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ทุกปีนั้น ส่วนหนึ่งในขบวนที่สามารถดึงดูดผู้ชมได้ก็คือขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวและตราธรรมจักรซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งสองสถาบัน ซึ่งในแต่ละปีแต่ละสถาบันก็จะมีการจัดขบวนอัญเชิญได้สวยงามไม่แพ้กัน สำหรับการเชิญตราสัญลักษณ์มาร่วมในขบวนพาเหรดของงานฟุตบอลประเพณีที่เก่าแก่ที่สุดจากหนังสือพิมพ์สยามนิกรพิเศษฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด มีผู้อัญเชิญเป็นนิสิตหญิงเพียงคนเดียวและองค์พระเกี้ยวมีขนาดเล็กกว่าองค์พระเกี้ยวจำลองที่ใช้ในปัจจุบัน การอัญเชิญตราสัญลักษณ์เข้ามาในสนามแข่งขันนั้นเหมือนเป็นการเปิดงานทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการอัญเชิญตราพระเกี้ยวและทางธรรมศาสตร์ค่ะก็จะต้องมีตราธรรมจักรสัญลักษณ์ดังกล่าวค่ะเปรียบดังทุกสิ่งที่เป็นสถานศึกษาแห่งนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีการอัญเชิญเข้ามาในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ในส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยการอัญเชิญตราพระเกี้ยวเปรียบเสมือนการอัญเชิญพระพุทธเจ้าหลวงทั้งสองพระองค์ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดมหาวิทยาลัยเข้ามาในงานและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาและเหล่ากองเชียร์ดังประโยคค่ะที่ดังก้องอยู่ในใจชาวจุฬาทุกคนว่าสีชมพูจักอยู่ในกายเจ้าพระเกี้ยวเกล้าจักอยู่เป็นคู่ขวัญ มาเปิดประเด็นกันค่ะ คนไทยรับไม่ได้เปิดคลิปไบร์ทชินวัตรจี้สถาบันออกมาพูดสุดเหิมเกริมโยงคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีค่ะที่วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกอัยการนัดส่งตัวนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน นายพานุพงษ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง นายอานนท์นำพานายพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือฟ้าพรหมสอน นายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือว่าไบร์ทชินวัตรและนางสาววรรณวลีธรรมสัตยาหรือว่าตี้พะเยาพร้อมกับพวกอีกสามคนค่ะผู้ต้องหาในคดี เอส ซี บี ส่งฟ้องต่อศาลในฐานกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยสืบเนื่องจากกรณีที่มีการชุมนุมหน้าธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางด้านของนายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือว่าไบร์ทชินวัตรค่ะได้มีการเดินทางมาศาลพร้อมกับครอบครัวและมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนเองเชื่อมั่นว่าการปราศัยที่หน้า เอส ซี บี ไม่ได้กระทำผิดไม่ได้พูดพาดพิงสถาบันแม้จะกล่าวถึงเรื่องงบประมาณก็ตามทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นายไบร์ทชินวัตรค่ะได้มีการปราศัยที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานรัชโยธินระหว่างนั้นค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินก็ได้มีการอ่านประกาศเรื่องให้ผู้ชุมนุมนั้นเลิกการชุมนุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนื่องจากไม่ได้แจ้งการจัดการชุมนุมแต่ทางด้านของนายชินวัตรค่ะก็มีการกล่าวว่าประชาชนไม่ฟังท่านอีกต่อไปแล้วนี่คือเขตราษฎรในวันนั้นแกนนำประกอบด้วยนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนายภานุพงษ์สัตว์นอกหรือไม้นายอานนท์นำพาและก็ยังมีทางด้านของนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์ให้การสนับสนุนนอกจากนี้ค่ะทางด้านของไบรท์ชินวัตรก็ยังได้อ้างถึงประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ได้พูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าในหลวงทรงมีพระเมตตารับสั่งไม่ให้ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่เมื่อม็อบและกลุ่มผู้ชุมนุมทำเกินเลยกว่าเหตุและละเมิดจับจ้วงถ้อยคำไม่เหมาะสมและพฤติกรรมการแสดงออกต่างๆที่พาดพิงให้สถาบันเสื่อมเสียทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยระบุว่าสิ่งที่กังวลมากที่สุดในขณะนี้คือการละเมิดสถาบันเบื้องสูงโดยเฉพาะกระแสข่าวการเคลื่อนไหวนอกประเทศโดยขอร้องอย่าเชื่อถือข้อมูลบิดเบือนที่เผยแพร่ตามสื่อต่างๆเพื่อหวังสร้างความเกลียดชังทำไมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถึงไม่ถูกดำเนินคดีเพราะในหลวงทรงมีพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณได้กำชับกับผมมาโดยตรงตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีการใช้ไหมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ละเมิดกันไปเรื่อยเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในประเทศมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์ก็ต้องช่วยกันด้วยแต่ที่ผ่านมาอาจมีการอลุ่มอล่วยกันบ้างแต่ขณะนี้เกินเลยไปมากแล้วจึงคิดว่าสิ่งที่รับฟังมาจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศประชาชนยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ดังนั้นเราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่และเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานตามหน้าที่อยู่แล้วอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาพฤติกรรมต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะเหล่าบรรดาแกนนำนั้นไม่ว่าจะเป็นการปราศัยหรือในโลกออนไลน์ล้วนมีพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่แยกแยะได้ว่าพาดพิงสถาบันหรือไม่และมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ออกมาคัดค้านการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมแสดงความเห็นด้วยว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เคยเดือดร้อนคนที่คิดดีต่อสถาบันส่วนใครที่คิดไม่ดีถึงมีตัวอย่างให้เห็นว่ามักจะมีการพาดพิงและก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายของบ้านเมือง
ฮะในเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยประยุทธ์เป็นคนออกมาบอกเองนะครับแม้กระทั่ง เมื่อ วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดในหลวงรัชกาลที่เก้าก็มีพระราชโองการกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรว่าไม่ให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน มาถึงยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์ก็เป็นคนออกมาบอกว่าในหลวงมีพระราชโองการลงมาว่าไม่ให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน นะครับแล้ววันนี้ที่ใช้เนี่ยคืออะไร นะครับ ที่ผมสื่อสารเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะเป็นคำพูดที่ ฟังแล้วหลายคนไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็คือผมอยากจะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทำอะไรสักอย่างออกมาพูดอะไรสักอย่างมิฉะนั้นนะประชาชนส่วนใหญ่ที่เขายังไม่รู้เรื่องเขาก็จะคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ มีส่วนร่วมในการสั่งใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชนมีการคุกคามประชาชนโดยใช้กฎหมายฉบับนี้ครับ
คือในกลุ่มมวลชนอ่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ลั่นไกใส่กันเองหรือเปล่า ตำรวจรวบหนุ่มสามนิ้วควบจักรยานยนต์ร่วมชุมนุมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สุดอึ้งค่ะ พกลูกซองพร้อมกับกระสุนยาง เมื่อวานนี้ค่ะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งเกาะพญาไทค่ะ ได้มีมวลชนทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรม ตามที่แกนนำอิสระนัดรวมตัวกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทำกิจกรรมขับรถไล่ลุงให้ลาออก โดยมวลชนค่ะก็ได้ประกาศทำกิจกรรม มีการร้องเพลงและเต้นเข้าจังหวะพร้อมทั้งการชูป้ายเพื่อแสดงข้อเรียกร้อง รวมทั้งมีการนัดแต่งกายคล้ายชุดลำลองเอวสูง นำรถจักรยานยนต์มาจอดเรียงริมถนนฝั่งเกาะพญาไทในขณะที่ในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการแชร์คลิปของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมหนุ่มรายหนึ่งนะคะ ได้ตรวจพบอาวุธที่คาดว่าน่าจะไปเตรียมก่อเหตุในการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยทางเพจ Bangkok Future ค่ะก็ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับม็อบพบปืนพร้อมกระสุนจริงและกระสุนยางเตรียมสร้างสถานการณ์รุนแรงบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิต่อมาทางด้านของปราชญ์สามสีค่ะก็ได้มีการแชร์ข่าวดังกล่าวพร้อมกับบอกว่าผู้ชุมนุมสามนิ้วถูกจับเพราะมีอาวุธเตรียมก่อเหตุโดยในคลิปค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นชายรายดังกล่าวพบอาวุธปืนบรรจุกระสุนหนึ่งกระบอกและเจอถุงหนึ่งใบภายในมีลูกกระสุนจริงพร้อมกับมีกระสุนยางด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามว่านำกระสุนยางมาจากไหนโดยชายรายดังกล่าวบอกว่าสั่งมาจากเพจตอนแรกคิดว่าเป็นตะกัวแต่กลับได้กระสุนยางมา ซึ่งประเด็นนี้นะคะต้องบอกว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าการที่มีผู้ชุมนุมนำกระสุนยางมาใช้ในการสร้างสถานการณ์นั้นประกอบกับที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีข่าวว่าผู้ชุมนุมถูกยิงด้วยกระสุนยางที่อ้างว่ามาจากเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมเองค่ะ
เรียนเราเรียนเหรอ โอเคโอเค ยืดขามา ลูกลูกอยู่ในนี้พร้อมนะลูกพร้อม โอ้ลูกบอลได้แค่ขาว ลูกพร้อมลูกพร้อมพร้อมสองสามขอมานะ ระวัง เฮ้ยมันมีกระสุนยางด้วยเหรอนะ มันมาจากกองฝอวะเนี่ย เฮ้ยมันมีกระสุนยางด้วยวะ เฮ้ยเอากระสุนยางจากไหน อันนี้ตรวจยัง เมื่อกี้ก็เจ็บไปตรงนี้ใช่ไหมครับ น้องไปไหนยังไง เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายถ่ายนี่ก่อนของข้างนี้ยางเหรอ
ผมสั่งมาในเน็ตครับผมไม่รู้ตอนแรกผมว่าเป็นไอ้ลูกไอ้ลูกตะกั่ว
นี่นะ อ่า เนี่ย กระสุนยางด้วย เดี๋ยวจริงเหรอพี่ขออนุญาตนะ อ่าแม่แม่ลงแม่ลงแม่ลงมา เฮ้ย อ่ะ ดูดูกล้องดูกล้องไว้ดูดู
มองมองนี่ไง
เก็บข้อมูลไว้
โอเค
มันจะถึงยางถึงจริงพี่
ผมไม่รู้พี่ผม
เนี่ยกระสุนจริง เนี่ยกระสุนจริง แต่เนี่ยกระสุนยาง
ในประชาชนอยู่ไหน บัตรประชาชนอยู่ไหน
ในกระเป๋าครับ นี่กระสุนยาง
ขนาดสามนิ้วยังรับไม่ได้ค่ะลูกนัดโดนจวกยับหลังเหยียดคนจนเบ่งบารมีใส่รปภศาลด่าลั่นรถกูแพงกว่าบ้านมึงอีกเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนเองนั้นถูกพนักงานรักษาความปลอดภัยของศาลจังหวัดธัญบุรีปิดประตูทับและหลุดปากพูดเหยียดรปภศาลไปว่ารถกูแพงกว่าบ้านมึงอีกก่อนที่จะมีการแก้ตัวภายหลังว่าไม่น่าจะพูดแบบนั้นออกไปโดยลูกนัดนะคะก็บอกว่าเรื่องเล่าขี้ข้าเผด็จการในวันนี้หน้าศาลจังหวัดธัญบุรีในขณะที่ผมและพีทแฟนฟ้ากำลังนั่งรอว่าศาลจะให้ประกันตัวแกนนำในวันนี้หรือไม่อยู่ที่หน้าศาลด้านนอกและท้ายที่สุดก็ได้รับแจ้งว่าเพื่อนเราได้รับการประกันตัวตามสิทธิ์อันชอบธรรมแล้วด้วยความดีใจผมกับพีทจึงรีบเดินเข้าไปในศาลเพื่อจะไปรอรับฟ้า ตอนเดินผ่านประตูสพป.แต่ใส่ชุดเขียวๆเหมือนสารวัตรทหารของศาลพยายามบิดประตูเลื่อนทับตัวผมย้ำว่าทับตัวแต่ผมก็เดินออกแล้วเดินเข้ามาได้แล้วเข้าไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ว่ารถผมอยู่ข้างในนี้จะมาปิดประตูใส่ผมมีสิทธิ์อะไรเงินเดือนมาจากภาษีของประชาชนเจียมตัวนิดหนึ่งพอหลุดออกมาจากประตูได้เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าถ้ารถอยู่ข้างในให้เข้าได้แล้วด้วยความโมโหที่โดนปิดประตูทับตัวจึงแสดงกิริยามารยาทไม่สุภาพออกมาโดยการชี้หน้าต่อว่าด้วยคำพูดหยาบคายว่ารถกูแพงกว่าบ้านมึงอีกจุดพีคมันอยู่ตรงนี้เมื่อเราแสดงความยินดีกันเสร็จเรียบร้อยผมก็เรียกให้คนขับรถเอารถขึ้นมารับผมที่หน้าประตูทางออกวันนี้ใช้รถจากัว เอ็กซ์ เจ แอล สีดำคันใหม่ป้ายแดงเจ้าหน้าที่คนเดียวกันเลยตั้งใจปิดประตูทับตัวผมเดินเข้ามายกมือไหว้ทำความเคารพคนขับรถผมผ่านกระจกหน้าในขณะที่ผมกำลังจะเดินไปขึ้นรถที่เบาะหลังมันดูออกชัดเจนมากว่าขี้ข้าเผด็จการเหล่านี้บูชาเงินและอำนาจพอเห็นรถยุโรปคันหรูกำลังขับออกมาถึงกับเดินเข้ามาไหว้ทั้งๆที่เพิ่งปิดประตูทับเจ้าของรถไปผมจึงเดินเข้าไปต่อว่าอีกครั้งเจ้าหน้าที่ไม่กล้าสบตาและเดินถอยหลังกลับไปก่อนที่คนขับรถจะลงมาเปิดประตูรถให้ขึ้นไปนั่งบนเบาะหลังกลับบ้านเรื่องราวมีเท่านี้คิดว่าเพื่อความยุติธรรมจึงต้องพูดถึงการแสดงออกที่หยาบคายของตัวเองด้วยจริงๆผมไม่ควรใช้คำพูดว่ารถกูแพงกว่าบ้านมึงอีกจะเก็บไปปรับปรุงแต่ผมไม่ได้พูดเพราะดูถูกอาชีพหรือความจนเขาผมดูถูกจากการเลือกที่จะรับใช้เผด็จการแล้วเลือกจะมีสองมาตรฐานที่จะปฏิบัติต่อคนในแต่ละชนชั้นมวลชนของราษฎรถูกเลือกปฏิบัติแบบนี้ในขณะที่คนรวยขับรถหรูเจ้าหน้าที่ถึงกับออกท่าไหว้ด้วยตัวเองทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้จักเลยว่าใครเป็นใครถือเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจและจริงๆแล้วมันน่าสมเพชมากที่เจ้าหน้าที่ของศาลเป็นข้าราชการรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนยังนิยมการบูชาเงินและสิ่งของที่แสดงที่ชนชั้นสูงแต่กับประชาชนเดินถนนกลับปฏิบัติด้วยอย่างอคติมันน่าสมเพชมากส่วนความหยาบคายของผมในวันนี้ขอน้อมรับผิดไว้เนื่องจากความโมโหในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือขี้ข้าเผด็จการสังกัดศาลจังหวัดธัญบุรีมากๆยังคงคอนเซปต์อ่อนน้อมกับประชาชนแต่ก้าวร้าวต่อเผด็จการและขี้ข้าของมันหลังจากนั้นค่ะก็ได้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในเชิงไม่เห็นด้วยกับคำพูดของนายธนัทนะคะแม้ว่าเจ้าตัวจะแก้ตัวว่ายอมรับผิดในคำพูดดังกล่าวโดยทางด้านของผู้แสดงความคิดเห็นมองว่าคำพูดออกมาจากความรู้สึกภายในโดยมีรายละเอียดว่าฟังดูรู้สึกขัดใจยังไงไม่รู้คำพูดมีเยอะควรเลือกใช้ให้เหมาะสมยิ่งเราเป็นคนมีชื่อเสียงยิ่งต้องรู้จักการ control ตอนนี้เรารณรงค์เรื่องการบูลลี่คนการเหยียบคนการเหยียดคนแบ่งชนชั้นวรรณะลัทธิ elite ดูเหมือนจะไม่เป็นที่น่าชื่นชมสักเท่าไหร่ในเมื่อเราไม่ชอบอะไรเรารังเกียจสิ่งไหนแล้วก็ยิ่งไม่ควรทำสิ่งนั้นเพราะลักษณะนิสัยแบบนี้มันเป็นลักษณะนิสัยจำเพาะของสลิม เมื่อเราไม่ชอบสิ่งที่สลิ่มเป็น เรายิ่งต้องทำให้แตกต่าง แต่ก็ถือว่าดีที่ออกมายอมรับผิดยอมรับสิ่งที่ตนทำ แต่ก็คิดว่าคนประชาธิปไตยหลายคนที่มาอ่านตรงนี้คงต้องติดใจคาใจด้วยกันทั้งนั้น คำพูดออกมาจากหัวใจ หัวใจสั่งให้สมองคิด คำพูดเรามันบอกเราเองว่า จริงๆแล้ว deep in เราเป็นคนแบบไหน การอยู่สูงกว่าคนอื่น ไม่จำเป็นจะต้องกดคนอื่น เพื่อที่จะทำให้เราสูงขึ้น วิธีคิดภาษากาย คำพูดมีมากมาย เลือกใช้ให้พอเหมาะพอดีและเหมาะสมค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ
ตำรวจเตรียมรวบทั้งขบวนค่ะ แกนนำปลดแอกส่งสัญญาณเตรียมลี้ภัยแล้ว เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเดินเกมอย่างหนักนะคะในขณะนี้ และเหมือนว่าในกระแสข่าวหลักก็จะดูเงียบๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเจ้าหน้าที่ยังได้เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แกนนำหลายๆคนนะคะ เริ่มเกิดความผวา และหลายๆคนคาดว่าจะเตรียมขอลี้ภัยออกนอกประเทศ โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางด้านของนางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอัว แกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอก ได้โพสต์ข้อความในทำนองที่ว่าถูกยกเลิกพาสปอร์ต โดยมีรายละเอียดว่าชีวิตนักศึกษาปีสี่ที่กำลังจะเรียนจบ และวางแผนทำนั่นนี่เยอะมาก เมื่อคืนรู้มาว่าโดนยกเลิกพาสปอร์ตจากคดีทางการเมือง ออกนอกประเทศไม่ได้แล้วชีวิตโคตรพัง นอกจากนี้ทางด้านของนางสาวจุฑาทิพย์นะคะ ก็ยังได้โพสต์ภาพหนังสือ ขอให้ยกเลิกหนังสือเดินทางของผู้ต้องหาความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร โดยในเนื้อหาส่วนสำคัญได้เขียนไว้ด้วยว่า คณะทำงานคดีอาญาได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด ซึ่งก็มีชื่อของนางสาวจุฑาทิพย์เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด คน ในความผิดข้อหาร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือ หรือวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งขณะนี้คดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างประชุมพิจารณา เพื่อสั่งคดีของพนักงานอัยการอาญากองสิบ สำนักงานอัยการสูงสุดบุคคลดังกล่าวจึงยังเป็นที่ต้องการตัวเพื่อดำเนินคดี ต่อมาค่ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ทางด้านของนางสาวจุฑาทิพย์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์อีกครั้ง เกี่ยวกับการลี้ภัย โดยมีรายละเอียดว่า ยกเลิกพาสปอร์ตยังไง ตำรวจขอให้กงสุลยกเลิก ลี้ภัยเลย ทางอัวตอบว่ายังไม่อยากลี้ภัย อยากมีอิสระในการใช้ชีวิต ทั้งนี้ทางด้านของนางสาวจุฑาทิพย์ก็ได้เคลื่อนไหวและขึ้นปราศัยในขบวนการเยาวชนปลดแอก ในช่วงที่นายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ด แกนนำตัวหลักของกลุ่มเยาวชนปลดแอก และได้ลี้ภัยไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ